อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบสดุดีบทที่แปดสิบสี่ถึงแปดสิบหก โรมบทที่สิบสอง ประจำวันศุกร์ที่สิบสองสิงหาคมสองพันยี่สิบสอง สดุดีบทที่แปดสิบสี่ ความยินดีที่ได้นมัสการในพระวิหาร ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ ที่ประทับของพระองค์งดงามจริงๆจิตใจของข้าพระองค์ปรารถนาเอออะไรหาบริเวณพระนิเวศของพระยาเวห์ ทั้งใจและกายของข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชน แม้กระจอกก็หาบ้านได้แล้ว แม้นกกระรอก แม้นกกระจอกก็หาบ้านได้แล้ว และนกนางแอ่นหารังสำหรับตัวมันได้ที่ที่มันจะวางไข่ออกมาคือที่แท่นบูชาของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพผู้ทรงเป็นพระราชาแห่งพระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ก็เป็นสุข พวกเขาสรรเสริญพระองค์เสมอ คนที่พละกำลังของเขาอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุขใจของพวกเขาอยู่บนทางหลวงไปยังสิโยน ขณะที่ผ่านไปตามหว่างเขาบาคาพวกเขาทำให้เป็นที่น้ำพุ ฝนต้นฤดูปกคลุมที่นั้นด้วยพระ พระพรนานา พวกเขาไปด้วยกำลังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าแห่งพระองค์ เขา เขาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าแห่งพระทั้งหลายในสิโยน ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขอเงียบพระกรรณเถิดข้าแต่พระเจ้าของยาโคบ ข้าแต่พระเจ้า ขอทอดพระเนตรโล่ของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงดูหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ เพราะวันเดียวในพระ เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศพระเจ้าของข้าพเจ้าดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของ ความอธรรม เพราะพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโล่ พระยาเวห์ประทานความโปรดปรานและเกียรติ พระองค์มิได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้จากบรรดาผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพคนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข สดุดีบทที่แปดสิบห้า คำอธิษฐานขอพระเจ้าทรงพระกรุณาต่ออิสราเอลอีก ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแผ่นดินของพระองค์พระองค์ทรงให้ยาโคบกลับสู่สภาพดีพระองค์ทรงยกโทษประชากรของพระองค์พระองค์ทรงอภัยบาปทั้งสิ้นของพวกเขา พระองค์ทรงกำจัดความเกรี้ยวกราดทั้งสิ้นของพระองค์พระองค์ทรงหันจากความกริ้วอันร้อนแรงของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้กลับคืนอีกขอทรงระงับโทสะที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์จะกริ้วข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นนิจหรือพระองค์จะทรงให้ความกริ้วของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์หรือ พระองค์เองจะทรงฟื้นฟูข้าพระองค์ทั้งหลายมิใช่หรือเพื่อประชากรของพระองค์จะได้ยินดีในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย และขอประทานความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพระองค์ได้ยินสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าจะตรัสพระองค์จะทรงประกาศสันติสุขแก่ประชากรพระองค์แก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์ แต่อย่าให้เขาทั้งหลายหันกลับไปสู่ความโง่อีก แน่ทีเดียวที่ความรอดของพระองค์อยู่ใกล้คนที่ยำเกรงพระองค์เพื่อพระสิริจะอยู่ในแผ่นดินของพระองค์ทั้งหลาย ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์จะพบกันความชอบธรรมและสันติภาพจะจูบกัน ความซื่อสัตย์จะงอกขึ้นมาจากแผ่นดินและความชอบธรรมจะ มองลงมาจากฟ้าสวรรค์ เออพระยาเวห์จะประทานสิ่งดีๆให้แผ่นดินของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเกิดผล ความชอบธรรมจะนำหน้าพระองค์และนำทางให้ ให้ย่างพระบาทของพระองค์ สดุดีบทที่แปดสิบหก คำอธิษฐานขอพระเจ้าทรงช่วยสู้กับศัตรู ข้าแต่พระยาเวห์ ขอเงี่ยพระกรรณฟังและขอทรงตอบข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ยากจนและขัดสน ขอทรงคุ้มครองชีวิตข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์เป็นผู้จงรักภักดี ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ผู้วางใจในพระองค์ให้รอด ข้าแต่องค์ข้าแต่องค์เจ้านายขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์วันยังค่ำ ขอทรงให้จิตใจผู้รับใช้ของพระองค์ยินดี ข้าแต่องค์เจ้านายข้าพระองค์ยกจิตใจของข้าพระองค์ขึ้นต่อพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย เพราะพระองค์ประเสริฐและทรงให้อภัยอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอเงี่ยพระโสตฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขอทรงสดับเสียงวิงวอนของข้าพระองค์ ในวันที่ข้าพระองค์ทุกข์ใจข้าพระองค์จะร้องทูลพระองค์เพราะพระองค์จะทรงตอบโต้พระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านายในบรรดาพระไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์และไม่มีกิจการใดเหมือนบรรดาพระราชกิจของพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านายทุกประชาชาติที่พระองค์ทรงสร้างจะกราบลงเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์และจะเทิดทูนพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่และทรงทำการอัศจรรย์ต่างๆพระองค์แต่ผู้เดียวทรงเป็นพระเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสอนพระมันคา ของพระองค์แก่ข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์จะดำเนินในชีวิตของพระองค์ขอทรงรวมใจของข้าพระองค์เป็นใจเดียวให้ยำเกรงพระนามพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านายพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยสุดใจ และข้าพระองค์จะเทิดทูนพระนามของพระองค์เป็นนิจ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงมีต่อข้าพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งและพระองค์ทรงช่วยกู้ชีวิต ของข้าพระองค์จากที่ลึกของแดนคนตาย ข้าแต่พระเจ้าคนโอหัง ได้ลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์กลุ่มคนไร้ความปราณีมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์พวกเขาไม่เห็นพระองค์อยู่ในสายตา ข้าแต่องค์เจ้านายแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งพระกรุณาและพระคุณ กริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ ขอทรงหันมาเมตตาข้าพระองค์ขอประทานกำลังแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ และขอทรงช่วยบุตรชายของบุตรชายของหญิงคนใช้ของพระองค์ให้รอด ขอทรงสำแดง หมายสำคัญแห่งความโปรดปรานแก่ข้าพระองค์เพื่อคนที่เกลียดชังข้าพระองค์เห็นและอับอายข้าแต่พระยาเวห์เพราะพระองค์ได้ทรงอุปถัมภ์ข้าพระองค์และทรงปลอบโยนข้าพระองค์ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบโรมบทที่สิบสองชีวิตใหม่ในพระคริสต์ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจะจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้และจงรับบริการเปลี่ยนแปลงจิตใจด้วยอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่า ดีอะไรที่เป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทุกคนโดยพระคุณซึ่งประทานแก่ พระเจ้าแล้วว่าอย่าคิดถือตัวเองตัว อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้น แต่คิดอย่างสุขุมสมกับความเชื่อที่พระเจ้าจะประทานแก่ท่าน เพราะว่าในร่างกายเดียวนั้นเรามีอวัยวะหลายอย่างและอวัยวะนั้นๆมีหน้าที่ต่างกันอย่างไร เราเป็นผู้เราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกันอย่างนั้น และเราทุกคนมีของประทานต่างกัน ตามพระคุณที่ประทานแก่เราคือถ้าพระองค์คือถ้าของประทานเป็นการเผยพระวจนะ ก็จงเผย ตามกำลังของความเชื่อ ถ้าการปฏิบัติก็จงปฏิบัติ ถ้าเป็นผู้สั่งสอนก็จงสั่งสอนถ้าเป็นผู้เตือนสติก็จงเตือนสติผู้ที่ให้ก็จงให้ด้วยใจกว้างขวางผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดี ข้อปฏิบัติข้อปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของคริสเตียน ขอให้ความรักมาจากใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้องจงขวนขวายในการให้เกียรติกันและกัน อย่าอ่อนระอาจงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณจงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงสู้ทนต่อความยากลำบากจงขมักเขม้นอธิษฐาน จงเห็นอกเห็นใจช่วยธรรมิกชน เมื่อเขาขัดสนจง อุตส่าห์ต้อนรับแขกแปลกหน้า จงอวยพรแก่คนที่เคี่ยวเข็ญท่าน จงอวยพรอย่าแช่งด่า จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดียินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าใฝ่สูง แต่ยอมสมาคมกับคนต่ำต้อยอย่าถือว่าตัวฉลาด อย่าทำชั่วตอบแทนชั่วแก่ใครเลยแต่จงมุ่งทำสิ่ง ที่ใครๆก็เห็นว่าดี ถ้าเป็นได้เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่านจงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน นี่แน่ท่านผู้เป็นที่รักของพระเจ้าอย่าแก้แค้นแต่จงมอบการนั้นไว้แล้วแต่พระเจ้าจะทรงลงโทษเพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราเองจะตอบแทน แต่ว่าถ้าศัตรูของท่านหิวจงให้อาหารเขารับประทานถ้าเขากระหายก็ น้ำก็จงให้น้ำเขาดื่มเพราะว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้เขารู้สึกตัวและกลับมาคืนดี อย่าให้ความชั่วชนะเราได้แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี